สวัสดีครับ ผมนายภัทรพงศ์บุญคงกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิชาเครื่องกลครับผม รหัสนักศึกษา หกหกสามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเจ็ด เอ็ม พี สอง อาร์ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีทำโจทย์ วิชาเครื่องยนต์สันดาปภายในหนึ่งข้อให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้รับชมครับ เชิญไปดูได้เลยครับผม ครับ เรามาดูตัวอย่างที่เราจะแสดงวิธีทำกันให้ดูเลยนะครับ อันดับแรกเราไปดูที่โจทย์ครับผม โจทย์บอกว่าเครื่องยนต์ดีเซลทางทฤษฎีเครื่องหนึ่งมีอัตราส่วนการอัด สิบแปด ต่อ หนึ่ง ช่วงให้ความร้อนลูกสูบขยายตัวไป สิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงชัก อุณหภูมิและความดันที่จุดเริ่มอัดเป็น สามสิบ องศาเซลเซียส และ หนึ่งร้อย กิโลปาสคาล ตามลำดับ ถ้าเครื่องยนต์เครื่องนี้ใช้อากาศ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรต่อชั่วโมง จงหา หนึ่ง อุณหภูมิสูงสุด สอง ความดันสูงสุด สาม ประสิทธิภาพความร้อน และ สี่ กำลังของเครื่องยนต์ เราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม อันดับแรก ข้อมูลที่ได้จากโจทย์ครับ พี หนึ่ง พี หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย กิโลปาสคาลครับ แล้วก็ ที หนึ่ง สามร้อยสาม เคลวิน วี หนึ่ง ส่วน วี สอง เท่ากับ สิบแปด ต่อ หนึ่ง ครับผม นั่นคือเมื่อ วี หนึ่ง เท่ากับ สิบแปด หน่วยปริมาตร วี สอง เท่ากับ หนึ่ง หน่วยปริมาตร จะได้ วี สาม เท่ากับ วี สอง บวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ วงเล็บ วี หนึ่ง ลบ วี สอง วงเล็บปิด เท่ากับ สองจุดเจ็ด หน่วยปริมาตรครับผม แล้วทีนี้เราจะไปหาค่าอุณหภูมิสูงสุดกันเลยนะครับ จากสูตรก็ ที หนึ่ง ที สอง ขอโทษนะครับ ที สอง เท่ากับ ที หนึ่ง วงเล็บ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง วงเล็บปิด ยกกำลัง เค ลบหนึ่ง ครับผม แทนค่าได้ สามร้อยสาม เคลวิน คูณ สิบแปด ส่วน หนึ่งจุดสี่ลบหนึ่ง เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบสองจุดแปด เคลวินครับผม แล้วก็มาหา ที สาม ครับ ที สาม เท่ากับ ที สอง วี สาม ส่วนด้วย วี สอง เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบสองจุดแปด เคลวิน คูณด้วย สองจุดเจ็ด ส่วน หนึ่ง เท่ากับ สองพันหก เคลวิน นี่คือคำตอบของอุณหภูมิสูงสุดครับผม นี่คือคำตอบของอุณหภูมิสูงสุด ต่อไปเราจะไปหาความดันสูงสุดครับ จากสูตร พี สอง เท่ากับ พี หนึ่ง วงเล็บ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง วงเล็บปิด ยกกำลัง K เท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลปาสคาล คูณด้วย สิบแปด ยกกำลัง หนึ่งจุดสี่ เท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดแปด กิโลปาสคาล พี สี่ เท่ากับ พี สาม วงเล็บ วี สาม ส่วนด้วย วี สี่ วงเล็บปิด ยกกำลัง K เท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดแปด เคลวิน คูณด้วย สองจุดเจ็ด ส่วน สิบแปด ยกกำลัง หนึ่งจุดสี่ เท่ากับ สี่ร้อยหนึ่งจุดเจ็ด กิโลปาสคาล นี่คือคำตอบของความดันสูงสุดครับ เราก็ไปหาอันที่สามเลยครับผม ที่สามคือหาประสิทธิภาพทางความร้อนนะครับ จากสูตร ก็เท่ากับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนซิกมายกกำลัง k ลบหนึ่งวงเล็บ p ยกกำลัง k ลบหนึ่งส่วนด้วย k วงเล็บ p ลบหนึ่งวงเล็บปิด เท่ากับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบแปดยกกำลัง หนึ่งจุดสี่ลบสี่วงเล็บ สองจุดเจ็ด หนึ่งจุดสี่ขอโทษนะครับ สองจุดเจ็ด ยกกำลังด้วย หนึ่งจุดสี่ลบหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งจุดสี่ วงเล็บ สองจุดเจ็ด ลบหนึ่งวงเล็บปิดครับผม ถ้าเรากดคำนวณมาได้ก็จะได้ประมาณ หกสิบจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม ต่อไปเราจะไปหาหัวข้อที่สี่ครับ กำลังของเครื่องยนต์ครับผม เนื่องจาก V D เท่ากับ V หนึ่งลบ V สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตัน ลูกบาศก์นิวตันเมตร เท่ากับ ศูนย์จุดสาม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  เมตรต่อวินาที นิวลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ ขอโทษ ดังนั้น สิบแปด V สอง ลบ V สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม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  ลูกบาศก์ต่อวินาที V สอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหก V หนึ่ง เท่ากับ สิบแปด คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหก เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามห้าสองแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที V สาม เท่ากับ สองจุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหก เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสองเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เราไปดูที่สูตรการหาเลยนะครับ W เท่ากับ V สอง วงเล็บ V สาม ส่วน V สอง วงเล็บปิดบวกด้วย P สาม คูณ V สาม ลบ P สี่ V สี่ ลบ ส่วน K ลบหนึ่ง ลบด้วย P สอง คูณ V สอง ลบ P หนึ่ง คูณ V หนึ่ง ส่วน K ลบหนึ่งครับผม แล้วเราก็ไปแทนค่าตามที่เราหามาได้เลยครับ ก็จะเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดแปด คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสองเก้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหก บวกด้วย ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดแปด คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสองเก้า ลบ สี่ร้อยหนึ่งจุดเจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สามห้าสองแปด ลบ ส่วน หนึ่งจุดสี่ ลบหนึ่ง แล้วก็ลบด้วย ห้าเจ็ดหนึ่งเก้าจุดแปด คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหก ลบหนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดสามห้าสอง ส่วน หนึ่งจุดสี่ ลบ หนึ่ง ครับ แล้วเราก็จะได้ประมาณ สี่สิบจุดศูนย์ห้าสี่ กิโลวัตต์ นี่คือคำตอบของกำลังเครื่องยนต์ครับผม ครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบลงแล้ว หวังว่าคลิปที่ผมทำจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทั้งหลาย ไม่มากก็น้อยครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเครื่องยนต์สันดาปภายใน กับผมขอขอบคุณครับ